สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของพื้นที่นะคะ ที่เราพูดถึงการจัดสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อจะให้มีความปลอดภัยกับผู้สูงอายุทำให้ท่านสามารถใช้ชีวิตของท่านเอง โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะเรื่องการหกล้มเนี่ยลดลง ด้วยธรรมชาติของผู้สูงอายุเองเนี่ยนะคะ ที่มีปัญหาของร่างกายที่เสื่อมลง ความสามารถในการสัมผัสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทรงตัว ซึ่งเกี่ยวข้องกับสมอง แล้วก็อวัยวะที่อยู่ในหูชั้นใน ตรงประเด็นเหล่านี้ค่ะ เราก็เริ่มต้นดูเรื่องของกระบวนท่าในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ ที่เราพูดเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะคุยกันนะคะ ก็คือกระบวนท่าที่เราจะเอาเข้ามาใส่ในห้องต่างๆ วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ สำหรับ ผู้สูงอายุเนี่ยห้องนอนเนี่ยในช่วงที่สุขภาพดีนะคะ ก็คงใช้เหมือนเราก็คือใช้ในตอนกลางคืนนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีความจำเป็น เช่น อย่างที่บางคนก็เริ่มต้นไปเยี่ยมเยียนอาจารย์กุ้งนะคะ เพราะว่าจะต้องมีโรคบางโรคที่จำเป็น ที่จะต้องรักษาด้วยการผ่าตัด ก็จะต้องกลับมาพักฟื้นนะคะ ห้องที่ใช้พักฟื้นก็เป็นห้องนอนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เยอะขึ้นนะคะสำหรับใครบางคนที่ทำหน้าที่ในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ที่ท่านมีความเสื่อมเยอะมากนะคะ มีกระบวนท่าทั้งหลายทั้งแหล่ทำให้ความสามารถในการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ของท่านจำกัดทำให้เกิดการติดเตียง หรือโรคบางโรคที่ทำให้ท่านจำเป็นจะต้องนอนอยู่เยอะๆ ห้องนอนจึงถือว่าเป็นห้องที่สำคัญนะคะ ต้องมีการบริหารจัดการห้องนอนให้ปลอดภัย เรามาดูกันค่ะว่าเราอยากได้ห้องนอนแบบไหนนะคะ อย่างแรกเลยตัวสีเขียวเน้นตรงนี้เลยเห็นไหมคะ ห้องนอนต้องอยู่ชั้นล่าง ถามว่าเพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะลดการขึ้นลงบันได นะคะ ลดบันไดเนี่ยค่ะ เป็นต้องพูดว่าอะไรดี ไม่ได้แปลว่าเยอะที่สุดในอุบัติการในการหกล้ม แต่บาดเจ็บรุนแรงที่สุด นะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ละวันเนี่ยเราต้องนอน แล้วเราก็ต้องใช้ห้องนอน เวลาเราดูแลผู้สูงอายุดีที่สุดเลยก็คืออย่าให้ท่านขึ้นลงบันไดบ่อยๆนะคะ อันที่สองแอบบอกค่ะ แอบบอกนะคะ เวลาที่ผู้สูงอายุนอน เนื่องจากกระเพาะปัสสาวะของท่านน่ะมีขนาดเล็กลง ความจุปัสสาวะก็น้อยลงด้วยนะคะ แล้วก็ท่านก็ยังดื่มน้ำนะคะ โดยเฉพาะตอนอาหารเย็นก่อนนอนอะไรพวกนี้เยอะ โอกาสที่ท่านจะเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนก็จะเยอะด้วย ภาพนี้ค่ะมันก็เป็นประเด็นเลยที่เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าห้องน้ำที่อยู่ใกล้ห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้อง ห้องน้ำที่ไม่ได้เป็นห้องน้ำในโรงพยาบาลนะคะไม่พลุกพล่านนะคะเป็นห้องน้ำส่วนตัวได้ด้วยยิ่งดี เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านของผู้สูงอายุเราสังเกตดูนะคะห้องหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น master room เนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะแต่จริงๆเวลาสร้างบ้านเนี่ยมันก็เป็นปัญหาหน่อยนึงก็คือ master room ชอบไปอยู่ข้างบนอันนี้แอบบอกเลยนะคะถ้าทำได้เนี่ยห้องข้างล่างก็จำเป็นที่จะต้องมีห้องน้ำอยู่ในตัวเพราะสักวันหนึ่งถ้าเราจำเป็นจะต้องมาใช้ห้องนั้นห้องนั้นก็จะเป็นห้องที่เหมาะมากเลยนะคะ ทำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเอาไว้ใกล้ก่อนนะคะต่อจากนั้นมาดูเรื่องของประตูที่ดีที่สุดเลยนะคะลองมองประตูบ้านตัวเองสิตอนนี้เป็นยังไงคะเปิดเข้าหรือเปิดออกนะคะใส่โชคอัพเพื่อจะให้มันปิดเองด้วยหรือเปล่านะคะขออธิบายนิดนึงค่ะว่า โอกาสที่เวลาผู้สูงอายุเวลาท่านดึงประตูนะคะไม่ว่าจะเข้าหรือออกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โอกาสที่ มันจะดึงแล้วมาดันตัวท่านเนื่องจากว่าท่านเปลี่ยนอิริยาบถช้าท่านขยับตัวช้าโดยเฉพาะบ้านหลายหลังเลยไม่ได้มีพื้นที่แบบที่เราอธิบายก็คือมีธรณีประตูธรณีกั้นห้องนะคะก็มีลักษณะการกั้นแบบนี้ท่านไม่ใช่สะดุดอย่างเดียวปรากฏว่าซ้ำเติมด้วยการที่ประตูมาชนด้วยเพราะฉะนั้นอย่าไปติดตัวที่มันอัตโนมัติในการปิดประตูอันที่สอง เวลาเปิดประตูจะต้องเปิดให้มันกว้างเปิดเสร็จแล้วก็ต้องปิดด้วย แก้ทุกอย่างค่ะวิธีแก้ทุกอย่างก็คือถ้าเราอะ ดีไซน์บ้านเพื่อที่จะทำเนี่ยค่ะถ้าทำได้ ห้องที่ผู้สูงอายุท่านจะใช้ควรจะใช้เป็นประตูบานเลื่อน แล้วก็กรุณาดูไอ้ความเลื่อนด้วยนะคะว่ามันเลื่อนได้ง่ายนะคะเพราะว่า กระบวนท่าในเรื่องของการเลื่อนเนี่ยบ้านอาจารย์กุ้งเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยนะคะกว่าจะเลื่อนได้นะคะเข้าใจว่าแขนข้างขวาที่ใช้เลื่อนเป็นประจำเนี่ยกล้ามเป็นมัดๆแล้ว ผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายด้วยการเลื่อนประตูนะคะประตูเนี่ยนะคะเป็นประตูบานเลื่อนที่เปิดปิดง่ายนะคะอันเนี้ยน่าจะดีนะคะ มาดูอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราอยากจะได้นะคะในห้องนอนของผู้สูงอายุก็คือเรื่องของสวิตช์ไฟค่ะ สวิตช์ไฟเนี่ยเวลาเข้ามาปั๊บพอเข้าประตูปั๊บเนี่ยต้องเปิดได้ นะคะพอเราเปิดปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะสว่าง สว่างก็ทำให้ผู้สูงอายุท่านยืนแล้วท่านก็ปรับสายตาของท่านเวลาท่านเข้าไปในห้องนะคะท่านก็ปลอดภัย สำคัญไปกว่านั้นเวลาท่านนอนไปเนี่ยนะคะแล้วท่านคิดว่าเดี๋ยวท่านจะลุกไปห้องน้ำ สวิตช์ไฟก็ต้องมีอีกที่หนึ่งเห็นไหมคะทำสวิตช์ไฟเนี่ยคิดยาวๆก็จะต้องทำที่หัวเตียงด้วยนะคะแสงไฟเนี่ยนะคะจะออกมาจากทางด้านล่างซึ่งเดี๋ยวนี้ดีไซน์จะเป็นแบบนี้เลยเขาเน้นแสงไฟที่ออกมาจากทางด้านล่างเพื่อจะทำให้ทางเดินเนี่ย มันสว่างพอที่เราจะก้าวเดินได้ก็ถือว่าเป็นแสงที่ใช้ได้แต่แสงพวกนี้จะต้องเป็นแสงนวลนะคะเพื่อจะทำให้ท่านเนี่ยไม่ต้องหยีตาเนี่ยทำท่าแบบต้องแบบนี้กว่าท่านจะโฟกัสได้ท่านใช้เวลาเยอะนะคะ ในเมื่อมันมีสวิตช์ตรงหัวเตียงแล้วตอนนี้แอบบอกนิดนึงอะค่ะเวลาเราดีไซน์ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะเราก็จะดีไซน์ ปุ่มที่ใช้สำหรับการกดเตือนนะคะเวลาเกิดภาวะฉุกเฉินอินเตอร์คอมหรือโทรศัพท์ภายในก็ให้ติดอยู่ตรงส่วนนั้นไปเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะบางบ้านก็ทำแบบที่อาจารย์กุ้งว่าแล้วก็มาบอกว่าอาจารย์น่ะ ลูกว่าเลยอ่ะกดผิดน่ะแทนที่จะไปกดสวิตช์ไฟไปกดอินเตอร์คอมเรียก เราก็แบบ แต่ก็ใช่นะคะ ตำแหน่งแบบนั้นนะคะก็เป็นตำแหน่งที่บางทีก็ดีนะคะบอกคุณตาว่าคุณตาไม่ดีเหรอคะมีคนพาไปห้องน้ำคุณตาก็ไม่ขับนะท่านก็มองมองหน้าเพราะฉะนั้นตำแหน่งพวกนี้เวลาเราทำเนี่ยนะคะเราต้องใช้ด้วยเนาะแล้วเราก็ต้องดูแยกแยะตรงส่วนนี้ ลักษณะการที่เราจะใช้อะไรทั้งอย่างทั้งหลายทั้งแหล่เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยเนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่เรามีปั๊บแล้วเราทำได้นะคะคงต้องเรียนให้ทราบเลยว่าทุกอย่างมีเนี่ยต้องซ้อมใช้นะคะต้องซ้อมใช้ค่ะ เวลาเราอายุน้อยๆเนี่ยเราพูดอะไรแล้วเราเข้าใจทันทีแต่ผู้สูงอายุไม่ใช่นะคะท่านต้องใช้เวลานิดนึงนะ ถ้าได้ประมาณแบบนี้เรามาพูด วัสดุทั้งหลายทั้งแหล่ที่เราอุตส่าห์บอกเลยเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายทั้งแหล่ในครั้งแรกที่เราเล่าว่าเราจะต้องมี เตียงชนิดที่เวลาที่เรานั่งอยู่บนเตียงเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่บนเก้าอี้เวลาเราวางเท้าลงไปเนี่ยเท้าของเราจะต้องเหยียบพื้นแล้วถ้าดีไปกว่านั้นเลยนะคะก็เหยียบได้เต็มเท้าเลยอันนี้ดีสุด ดีสุดเพราะว่า ข้อเนี่ยนะคะมันจะมีตัวรับ อากัปกิริยาของเราเวลาเรารับรู้ไม่ว่าพื้นเนี่ยจะร้อนจะเย็นจะแข็งจะกระด้างอะไรพวกเนี้ยตัวพวกนี้ไม่ใช่ผิวสัมผัสของผิวหนังอย่างเดียวนะคะข้อเนี่ยจะการรับรู้ตำแหน่งด้วยนี่พอได้หน้าตาประมาณแบบนี้ถ้าวางเท้าราบเลยก็หมายความว่าท่านจะรับรู้ตำแหน่งได้ดีมากๆเพราะฉะนั้น หน้าตาแบบนี้เอาเข้ามาใช้ที่นี่เลยค่ะเอาเข้ามาใช้ที่นี่เลยเตียงนะคะวางเข้าไปที่ชิดฝาด้านใดด้านหนึ่ง นึกออกไหมคะ ถ้าตอนที่ท่านนอนอยู่นะคะเน้นเลยนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุในช่วงพักฟื้นหรือจำเป็นต้องอยู่ในห้องนอนนานๆดีที่สุดต้องมีหน้าต่างค่ะ หน้าต่างอันนี้จะต้องให้ท่านมองเห็นสิ่งแวดล้อมข้างนอกได้นะคะ เวลาที่อยู่ที่โรงพยาบาลใครที่อยู่กับอาจารย์กุ้งนานมากอาจารย์กุ้งก็จะย้ายจากเตียงที่อยู่ด้านหน้าไปชิดผนังแล้วก็ให้เห็นหน้าต่างแต่หน้าต่างของโรงพยาบาลนะคะมันก็จะกว้างมากท่านก็จะมองเห็นเยอะนะคะหน้าต่างพวกนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะต้องแข็งแรงแล้วนะคะก็จะต้องทำกระจกให้ใสให้ท่านมองเห็นข้างนอกด้วยนะคะอันนี้แถมนิดนึงเวลาที่เรานอนแล้วเราจำเป็นจะต้องอยู่บนเตียงนานๆโดยเฉพาะคนที่ติดเตียงการเห็นสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ดีนะคะถ้ามีผู้ดูแลน่ารักน่ารักมีลูกหลานน่ารักน่ารักนะคะเรานี่ดูสิคะต้นมะม่วงที่คุณตาปลูกอ่ะตอนนี้มีลูกแล้วนะคุณตารู้หรือเปล่า ช่วงนี้เนี่ยพอมะม่วงเนี่ยนะคะฝนชะช่อมะม่วงแล้วลูกมันก็จะ1 2 3 4 5เล่าไปนึกภาพออกไหมคะ อันนี้คือหาเรื่องเล่าให้เห็นธรรมชาติดีสุดก็คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นความสูงของเตียงนอกจากพอเหมาะตรงนี้ต้องทำความสูงของหน้าต่างให้พอเหมาะด้วย นะคะคิดดีไซน์บ้านต้องคิดแบบนี้เลยนะคะเอาเก้าอี้เข้ามาวางค่ะเอาเก้าอี้เข้ามาวางเก้าอี้นะคะอย่ามาขวางทางเตียงนะคะเพราะฉะนั้นเราชอบบอกคำง่ายๆคำเดียวเลยคือเตียงเนี่ยวางชิดฝานะคะแล้วก็ให้เข้าถึงง่ายแปลว่าอะไรคะของที่จะวางขวางทางเวลาผู้สูงอายุท่านเดินเข้าเนี่ยท่านเดินด้วยความเคยชินบางทีท่านไม่ได้มองเราเองก็เป็นเนาะเวลาที่เราเดินเนี่ยนะคะเราก็เดินด้วยความเคยชินนะคะเพราะฉะนั้นเก้าอี้โต๊ะนะคะอย่าขวาง โต๊ะถ้าอยากจะวางไว้ข้างเตียงให้วางไว้ที่หัวเตียงนอกจากเอาไว้สำหรับการวางนาฬิกาเพราะว่าอาจารย์กุ้งชอบให้คนวางนาฬิกาไว้ที่หัวเตียงเนื่องจากเวลาเอาไปติดไว้ข้างฝาตรงปลายเตียงเนี่ยปัญหาใหญ่ก็คือนั่งมองนาฬิกาว่าจะหลับหรือยัง ตรงตำแหน่งนี้ค่ะโต๊ะเนี่ยนะคะต้องวางไว้ตำแหน่งชิดฝาเหมือนกัน นะคะอย่าให้ขวางทางนะคะแต่ถ้ามีเก้าอี้ห้ามเลยนะคะที่จะมาวางไว้เหมือนเก้าอี้โรงพยาบาลอยากวางไว้ข้างเตียงกรุณาวางให้ชิดไปเลยด้านใดด้านหนึ่ง แล้วดูวิธีการขึ้นเตียงของผู้สูงอายุอย่าให้มันขวางทางเพราะตัวเก้าอี้เนี่ยนะคะจะเป็นตัวที่มีปัญหาเยอะมากเลยที่จะเป็นตัวที่ทำให้ท่านสะดุด นะคะ ตอนนี้ปรากฏว่าเราได้เก้าอี้เราได้เตียงนะคะที่มีความสูงพอเหมาะวางตรงตำแหน่งได้แล้วโดยธรรมชาติห้องนอนของพวกเราเนี่ยจะมีอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือมีตู้ นึกออกไหมคะตู้เสื้อผ้านะคะไอ้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราจำได้ใช่ไหมคะเราจะต้องเป็นตู้เสื้อผ้าที่เวลาที่เราเข้าไปใช้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความสูงพอดีที่จะหยิบของได้ข้างบนก็ไม่ต้องวางของไม่ต้องวางของเตี้ยเกินไปให้วางที่ชิดผนัง ตอนนอนกับตอนลุกไม่ได้ใช้ตู้ เอาออกจากบริเวณที่ท่านลุกด้วยนะคะไปวางในที่ที่มันอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะเวลาจะหยิบจับอะไรถ้าท่านต้องลุกแล้วท่านต้องเดินไปก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยการเดินนะคะอย่าเอาทุกอย่างมาขวางทางนะคะถ้ามันไม่ได้จริงๆนะคะทางที่จะเข้าห้องไปวางตู้ก็ยังปลอดภัยกว่าที่มาวางให้ท่านลุกขึ้นมาแล้วพอท่านหมุนตัวนะคะ พออายุมากขึ้นเนี่ยการที่เราลุกขึ้นมาการที่เราจะลงมาที่มีการหมุนตัวเนี่ยนะคะจะต้องใช้พื้นที่เยอะแล้วจินตนาการต่อไปว่า ถ้าเราบังเอิญเจอว่าจำเป็นบางช่วงที่จะต้องใช้รถเข็น ขอบอกนะคะไอกระบวนการที่เอารถเข็นมาแล้วหมุนเนี่ยนะคะต้องใช้ประมาณ90เซนติเมตรนะคะรูปแรกๆที่อาจารย์กุ้งให้ดูแล้ววัดว่า90เซนติเมตรเนี่ยไม่ใช่สำหรับผู้สูงอายุทุกคน แต่เป็นผู้สูงอายุที่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยท่านใช้รถเข็นนะคะมันจะเป็นกระบวนท่าที่ช่วยเรามากเลยเพราะว่าเราคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยไปถึงหน้าประตูจะเข้ายังไงประตูก็ต้องกว้าง90เซนทางเดินที่อยู่ตรงหน้าที่ต่างๆเนี่ยก็ต้องสามารถขยับแล้วก็หมุนรถเข็นได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ค่ะแค่เตียงโต๊ะเก้าอี้อย่างเดียวไม่พอพื้นที่ด้วยนะคะแล้วอะไรที่ไม่ได้ใช้ในการนอนโดยเฉพาะตู้เสื้อผ้าเอาไปไว้ชิดอีกฝั่งหนึ่งนะคะชีวิตในห้องนอนมันจะได้สบายสบายค่ะ ถ้าชีวิตในห้องนอนสบายสบายหน้าตาประมาณแบบนี้ตัวท่านผู้สูงอายุเองท่านก็จะปลอดภัยนะคะ คงต้องเรียนให้ทราบว่านะคะ ห้องนอนอาจจะเป็นห้องที่เราไม่ได้ใช้เยอะแต่สำหรับผู้สูงอายุตรงส่วนนี้ใช้เยอะพอสมควรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็คงอยากได้ให้ท่านติดตามเราด้วยการกด Subscribe หรือกดติดตามนะคะกดแชร์ให้สำหรับทุกคนที่ท่านมีความรู้สึกว่าเขาจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องนี้หรือให้อาจารย์กุ้งคุยกับผู้สูงอายุในความดูแลของท่านด้วยการกดแชร์ให้ท่านนะคะกดไลค์นี่เป็นอะไรที่เราอยากได้ตลอดเลยเวลาเราทำงานหน้าตาประมาณแบบนี้สิ่งหนึ่งที่เรามีความรู้สึกดีๆกับชีวิตของเราก็คือ มีการกดไลค์นะคะสำหรับใครที่น่ารักมากไปกว่านั้นนะคะมีข้อเสนอแนะเข้ามาด้วยค่ะตอนนี้อาจารย์กุ้งก็ได้คำถามหลายคำถามก็เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้อาจารย์กุ้งเริ่มรู้แล้วว่าเดี๋ยวอาจารย์กุ้งจะต้องปรับวิธีการพูดยังไงอันที่สองประเด็นที่ให้มานอกจากตอบส่วนตัวนะคะคงต้องขออนุญาตนิดนึงว่าเดี๋ยวอาจารย์กุ้งจะเอามาเล่าในแต่ละประเด็นในการแก้ปัญหาตอนนี้เรามีปัญหาเยอะมากเลยคือปัญหาจิตใจของผู้สูงอายุนะคะก็คงจะถูกแซงขึ้นมานะคะแต่ต้องเรียนนิดนึงที่วางแผนไว้นะคะสิ่งแวดล้อมเวลาที่พูดคือเตรียมไว้ที่จะพูดเรื่องการหกล้มนะคะซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ จริงๆจะพูดเรื่องการหกล้มก่อนด้วยซ้ำไปนะคะแต่เนื่องจากกระบวนท่าในเรื่องการหกล้มเนี่ยมันเป็นเรื่องยาวมากก็เลยแยกสิ่งแวดล้อมออกมาก่อนนะคะ ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe หรือกดติดตามเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ